เอาเรียบร้อยไปดูต่อไปจากประโยคข้างบนลองอ่านประโยคข้างบนพร้อมกัน He lived here last year ครูถามว่าประโยคนี้อยู่ใน tense อะไรปลายทางลองคิดแล้วตอบด้วยนะคะ He lived there Sorry He lived here last year past simple tense เพราะอะไรคะ เพราะ,ะถ้าแปลไม่ออกบางคนแปลไม่ออกมีคำว่าอะไรอยู่ให้สังเกต last last year นอกจากนี้มีอะไรให้สังเกต leave นะแม้โครงสร้าง he เป็นประธาน leave เป็น verb ช่องที่สองแน่นอนไม่มี have นี่ต้องเป็น p a s t อยู่แล้วนะคะแถมยังมีคำบอกเวลาในอดีตอีกคือ last year แปลว่าอะไรคะ เขาอยู่ที่นั่นเหรอคะเฮียที่นั่นคาเฮียเอาไปที่นั่นหน่อยใช่ไหม <c oughs> ที่นี่เขาอยู่ที่นี่เมื่อปีที่แล้วตอนนี้อยู่ไหมถ้าเป็น past ลอ,อยู่ไหมคะไม่อยู่ใชมความหมายของมันก็คือเขาอยู่ที่นี่เมื่อปีที่แล้วแต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วไปเรียบร้อยแล้วลองอ่านไประโยข้างล่างพร้อมกันเฮีย since อ่านมาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวแซวนุ่มๆหน่อยนะคะนุ่มๆจะอ่านเฮียเป็นเธอลิฟเธอ r นะคะสงสัยจะชอบสาวๆเพราะว่าเธอแปลว่าของหล่อน <laughs> <laughs> H E R เนี่ยเธอ H E R E นี่อ่านว่าเฮียนะคะถ้าเติม P ข้างหน้าอีกตัวหนึ่งถึงจะอ่านว่า h ด r e ใช่ไหมคะ there e, อี่านอ่านว่า e ดใช่หรือเปล่าเ,ออเพี้ยนได้เหมือนกันนะนักเรียนนะคะ he has lived here since last year ครูถามว่าประโยคนี้ tense อะไรคะ tense อะไรคะ present perfect tense สังเกตตรงไหนมี Me has บวก verb ช่องที่3คือคำว่า live ครูถามว่าเป็นช่องสองได้ไหม live ประโยคที่สองเป็นช่องที่สองใช่ไหมใช่หรือเปล่า he has lived here since last year เนี่ยคูถามว่าประโยคนี้คำว่า live เป็น verb ช่องที่สองใช่ไหมใช่เล่าบัวแก้วตอบคูว่าใช่คูถามว่าเล่าแน่ใจใช่ไหมใ,ใครตอบว่าใช่คือตอบผิดพ่อบอกหยกๆยกว่าโครงสร้าง subject บวก verb to have คำว่า have หรือ has บวก verb ช่องที่สาม แต่เพอิอคคำว่า leave เนี่ยมันเป็นเหมือนกันทั้งช่องสองและช่องสามแต่กูถามว่าถ้าเป็นอันอื่นเป็นช่องสองได้ไหมถ้าบวกแก้วต่วัาใชา่ก็เสร็จนะสิใช่ไหมคะอ,อันนี้อันนี้เราคิดกันต้องคิดลึกๆด้วยพอดีคํานี้มันเหมือนกันทั้งช่องสองและสามนะคะแล้วก็จะมีคําว่าสิ้นเห็ไหมสิ้นเนี่ยตามด้วยจุดเริ่มต้นของเวลาจุดของเวลา last year ตั้งแต่ปีที่แล้วปีแล้วคือจุดใดจุดหนึ่งของเวลาตั้งแต่ปีที่แล้วหมายถึงอะไร ให้คำจะให้คำความหมายมานในประโยคที่2หมายที่อะไรเขาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนี้อย,อยู่หรือไม่อยู่อย,อยู่หรือไม่อยู่อ,ยอ่าถูกไหมดูฉเฉลยนะคะถูกไหมคะ,ะเขาอยู่ที่นี่เมื่อปีที่แล้วตอนนี้ก็ยังอยู่เขาใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วตั้งแต่อดีตปัจจุบันเหตุการณ์นั้นยังคงเกิดอยู่ไหม ยังเกิดคงเกิดอยู่อันนี้อยู่ในเรื่องของข้อ2ใช่ไหมคะการใช้ซินส์กับ o อเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมนะแสดงว่านักเรียนตอบครูดได้รู้เรื่องแล้วนะคะนะรู้เรื่องครูสอนช้าพยายามพูดช้าๆนะะลองทำแบบฝึกหัดนะคะ student book exercise A หนังสือแบบเรียนค่ะแบบหัด A หน้า104นะคะ complete the conversation ให้เติมบทสนทนา practice with a partner เดี๋ยวฝึกสนทนากับเพื่อนนะคะเดี๋ยวฝึกสนทนาสองกลุ่มนะคะอ่ะดูอันแรกเลยลองอ่านประโยคบนพร้อมกันก่อนดูซิว่าจะเติมเวิร์บอะไรลงไปไประโยคข้างบนลองอ่านพร้อมกันค่ะ Have you ever ends ends คืออะไรคะ ends mod mod เนี่ยมันต้องไปทำอะไรกริยาหาช่องนึงก่อนนะทำอะไรกับ mod กินเ,เรื่องนี้ก็เรื่องกินแปลกๆอยู่มันนั้นกินกินคือ e a t ช่องที่สอง a t ช่องที่สาม eaten สะกดยังไงคะ eaten e e ลองอ่านประโยคนี้ให้ถูกหลักพร้อมกันทั้งต้นทางและปลายทางค่ะ you Have you ever eaten a n Have you ever eaten a t เคยกินมดไหมอา้าวเขาตอบเป็ม่หลักการตอบเลย no ตอบไปง no I No I, I haven't นะข้างหลังอ่านเสียงสูงเลยว่าอะไรคะ <Yeah. S 1> Have you <No. S 1> ก็คือ Have you ever eaten ants แล้วคุณล่ะเคยกินหรือเปล่านะ A ตอบว่าไงคะ Yes I have Yes I have. ฉันน่ะเคยฉันน่ะเคยนะ B บอกว่าฉันเคย I a year ago <Yeah. S 1> I a year ago <Okay. S 1> เติมอะไร <Yeah. S 1> เก่งมากนะักเรียนตอบครูว่า A สังเกตตรงไหนว่าถึงเติม A คะ A มีคำว่าอะไรอยู่ a year ago ago ใช้กับ past simple past simple โครง,งสร้างของมันก็คือ subject บวก verb ช่องที่2เวิร r ตัวเดียวกันก็คือ a t นะ yes I have I ate a year ago กินมาปีหนึ่งแล้วนะตอนนี้จะกินหรือเปล่าเคยกินเมื่อปีที่แล้วนี่แหละปีปีปผ่านมาแล้วตอนนี้เสร็จสิ้นแล้วคือกินไหมไม่ได้กินนะคะ B ก็ถามเลยถามว่าอะไร what were they like เออมันเป็นยังไงรสชาติของมันเรากินมดไปแล้วนะีรสชาติเป็นอย่งไรนะ What word they like ราตอบ Strain นะคะเป็น adjective แปลกๆรสชาติมันแปลกๆคนไม่เคยกิน,นก็รู้แปลกๆส่วนส่วนใหญ่หมดจะเป็นไงคะเปรียปร้ยวๆถามว่าครูเคยกินไหมครูก็ไม่เคยกินเขาเล่าสู่ให้ฟังว่ามันกินแล้วเปรียปร้ยวๆอร่อยดีนะคะโดยเฉพาะเอาไปใส่แกงเนี่ยมันก็จะมีรสชาติเปรี้ยวใช่ไหมไม่ต้องใส่ส้มมะขามใครเคยกินเคยกินไหมห้องนี้มด เคยก็โกครูบอกว่ไม่เคยยิ้มใช่ไหมโอ้โหออกินแต่ไข่มดเป็นไงเปรี้ยวไหมมดก็ไข่มดนะออมันใชนะยอมรับรับมันนะฮะนั้นเติมอะไรดูข้ขอ B ีคำถามเติมอะไรอา่อาแอดเ t i v ฟก็เติม were นะนักเรียนชายเป็น A นักเรียนหญิงเป็น B ลองสนทนาก,กันสิคะ A ไม่ได้อ่านก็นให้สนทนาค่ะ สนทนาเอาเอเอนแอนแอนสามแอนเลยนะเอาแอนพร้อมกันค่ะอพร้อมกันไม่ได้อ่านบอกแล้วให้สนทนาเราสนทนาใหม่ค่ะสนทนาบี No I haven't have you ลองพูดให้เร็ว No I haven't ก็ง่ายๆนะ No I haven't have you โหเหนื่อยเลยนะคะอ่าลองใหม่ค่ะอ้าวนี่ผู้ชายค่ะเออลองอลองพูดนะคะไม่ต้องอ่านาฝึกไว้ฝึกไว้นะคะเอาพูด Yes I have I ate a year ago น nah. ะ Yes I have I ate a year ago ไม่ได้อ่านนะคะอ้าวแก้ตัวใหม่บี้เขายังชั่วนะคะบววแก้ว What were they like B ี้เอเ They were strange They were strange แปลกๆนะอ่า doing u นเลงนะคะ อ้าว A A ถามอะไร B ตอบว่า yes I เห็นไหมตอบ yes no มันเติมอะไรง่ายมากเลยคำถามมันครั้นคำถามอ่านว่าอะไรคะ Have you to the opera อ้าวพูดอ่าพูดพร้อมกันค่ะ Have you been to the opera อ่ายังไม่ได้อ่านนะให้พูดพร้อมกัน Have the opera been you to Have you been to the opera บีนะ B. ตอบว่าอะไรคะ yes, <I> Good นะ I went last night เห็นไหมเขาบอกว่า I went last night last night เป็นคำบอกเวลาในาอดีตมันเป็นกริยาจะเป็นช่องที่2 oh. คือ went go went นะทีนี้จะถามว่าอะไรดูคำตอบก่อน B ีตอบว่า no I didn't no I didn't ไม่แ <didn> ม่ตอบ didn t. มันเปนคำถามก็ต้องขึ้นต้นด้วย did อ้ามาตอบเลยมันนั้นถามว่า ถามว่าอะไรคะ Did you like it? Again Did you like it? No, ชอบไหมล้วไปดูอ่ะ No I didn't ชอบเปล่าไม่ชอบเลย Why not? ทำไมไม่ชอบละ่ะ Too noisy. What to be เติมอะไรคะ It has เลย What to be Noisy นะคะ Noisy เป็น adjective Adjective ใชหลัาตามหลัง What to be อ่าอดีตผ่านไปแล้วก็ต้องเป็น was นันตอบว่าอะไรคะ it was too noisy opera ก็คือพวกถ้าไทยก็พวกนิเกพวกอะไรพวกนั้นถ้าจริงพวกงิ้วนะคะจะเสียงดังเพราะนั้นก็บอกไม่ชอบ it's too noisy เสียงดังเกินไปอาไปทำอีกสักแบบฝึกหัดหนึ่งนะคะ exercise B นะคะ student book หนังสือแบบเรียนเหมือนกันมีภาพด้วยนะคะหน้า1 0ึ่ Clark Mona and Steve are reporters นะคะ คลากโมนาและสตีเป็นนักข่าว t e about the things they have done ให้เขียนบรรยายเกี่ยวกับสิ่งที่เขากระทำนะคะไปดูตัวช่วยมีตัวช่วยด้วยนะคะตัวแรกคำแรกก็คืออะไรคะ cover a car race cover ที่นี่หมายถึง Report ไปรายงานรายงานการแข่งรถ cover นะคะะนช่องที่3ไม่อยู่ในสารระบบก็เติม e d ลงไปง่ายๆมากเลย แล้วก็เปลี่ยนเวิร์บตัวสีแดงเนี่ยจากช่องหนึ่งให้เป็นช่องที่สาม๋ยวเอาไปจับคู่กับภาพนะคะถามตอบเกี่ยวกับภาพนะคะนามวชื่อมาอ่านพร้อมกันค่ะ the eruption of a volcano นะ cover ก็คือไปไรายงานไปไรายงานอะไรคะ eruption ก็คือ การระเบิดการประทุของภูเขาไฟ vocal no ก็คือภูเขาไฟ cover the eruption of a volcano ไปรายงานการระเบิดของภูเขาไฟการระประทุของภูเขาไฟ number three it's t r a n g food ช่องที่3ของ eat คืออะไร eat n เดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นช่องที่3ทุกอ,อันเลยไปกินอาหารแปลกๆนะคะดูซิว่าอาหารอะไรที่แปลกๆด้วยนะคะ number four Fly in the, the helicopter helicopter ก็คือเฮลิคอปเตอร์นั่นเองใช่ไหมคะในภาษาไทย Fly ไปทำไมคะ <S 2> <S 2> ไปบินนะคะไปนั่งเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ไปนั่งเฮลิคอปเตอร์นะคะอ้าวได้4ี่คำแล้วไปดูคำต่อไป five go to a fashion show โจอยที่สามฮองกงคือ gone gone to the to a fashion show number six Report on a movie, p r e m i e r ียพีเมียก็คือมู e วีพ m เมียคือหนังรอบปฐมฤมกษ์รอบแรกเลยนะคะปฐมฤกษ์รีพอร์ตก,ก็คือ c o เ e r ไปรายงานข่าวที่หนังฉายรอบปฐมฤกษ์เซเว่นรีพอร์ตออ a อวอรไปรายงานเรื่องอะไรคะสงครามอวอรก็คือสงครามอา้าวข้อสุดท้าย r i g h t elephants In the jungle ไปทำไมคะ r i ไร road ridden ไปทำไม <S <S ไปขี่ช้างในป่านะไปขี่ช้างในปา่าเพราะนั้นเป็นกิจกรรมที่นักข่าวทั้งหลายเนี่ยทำไปดูตัวอย่าง example นะ,ะนักเรียนดูตัวอย่างครูนะคะครูบรรยายเลยว่า c r a r k has interview famous people c r a r k has interview famous people เป็นตัวอย่างนะคะ c r a r k เอาประธานมาคนหนึ่งคนเดียวก็ตามด้วย w h t to have คำว่า has แล้วก็เปลี่ยนเอาหา verb ช่องที่3มาใส่ให้เรียบร้อยนะคะอันอื่นง่ายมากเลยจากภาพอันเนี้ยดูภาพมันเกี่ยวกับเรื่องอะไร <Yes. S 1> Fashion Show ใครไปทำข่าวคะ่ะ Fashion Show คลาร์กนั่นเองพะนะคลาร์กคนเดียวตามด้วย verb to have คำว่าอะไร <Yes. S 1> has คำว่า Fashion Show เมื่อกี้นี้ go เปลี่ยนจะเป็นช่องที่3คือ gone oh. นั้นทั้งประโยคว่าอะไรคะ c l a r k has gone to a, a show. ถูกไหมลองอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง c l a r k has gone c l a r k has gone to a fashion show ยากไหมคะจับคู่คำวดแบงคนะ์ตัวช่วยให้ให้ตรงกับภาพและบรรยายนะคะ,อะลองดูสักอันหนึ่งจากภาพเนี้คลักไปทำอะไรไปขับไปนั่งเฮลิคอปเตอร์ คำว่า fly ยากไปนิดหนึ่งให้มาด้วยไหมะนะ flown ช่องที่3คือ flown ช่วยนักเรียนเลย Clark has flown in a helicopter นั้นคำว่า fly นะช่องที่1 fly ช่องที่2 flew ช่องที่3 flown fly flew flown นะ Clark คนเดียวก็มีด้วยกันหลายภาพนะไปดูตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งนะคะสองคนและ ใช่ไหมสองคนนี้นี่เตัวอย่างนะคะ Mona and Steve สองคนแล้วครูเปลี่ยน what t o h a v e เป็นอะไรคะ have ไม่ใช่ has แล้เพอสองคน Gone to China ไปเมืองจีนไปทำอะไรไปขี่ช้างเพราะนั้นใครขี่ใครขี่คะโมนาและสตีฟสองคนเลยนะคะโ n นาแ d s สตีฟ have ridden the elephants in the jungle สองคนนะคะอีกอันหนึ่งง่ายๆสองคนนี้ไปทำไม ไปกินหอยทากไปกินอาหารที่เป็นไงแปลกเพราะ,ะนั้นก็บอกว่าอะไรคะม o น a a าแอนสตีฟสองคนกริยา have e ากิน eaten จะหอยหอยทากเปลี่ยนก็ได้เป็นอะไรคะ snails หรือ String food อะไรก็ว่ากันไปพอได้ไหมพอได้นะคะชั่วโมงต่อไปเราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ list e n i n g กับ listening กับ pronunciation นะคะหวังว่าวันนี้นักเรียนคงได้รับความรู้นะคะ mm hmm. เกี่ยวกับเรื่องของ past t e n s และ present perfect tense แล้วก็ไปทำแบบหัดที่เหลือต่อนะคะอีกนิดหน่อยเพื่อที่จะเตรียมตัวสอบ class that's all for today goodbye see you tomorrow